สนับสนุนโดย The New m i X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเมืองรองต้องไปเที่ยวเช่นเดิมครับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์
สวัสดีครับ ผมต๊อบวุฒินานาหิมครับ และอาจารย์เสรีวงศ์มณฑามาเป็นมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์ของเรา สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราพูดถึงสุพรรณ
สุพรรณบุรีต่อจากสัปดาห์ที่แล้วครับ
การเดินทางไปสุพรรณเนี่ย สมมติเราไปจากทาง
อืม
เส้นตลิ่งชันสุพรรณบุรีสายสามศูนย์สี่
บางบัวทอง นะคะ พอเราเข้าเขตสุพรรณบุรีเราจะรู้เลย
ถนนกว้างขวางใหญ่โตสะอาด
ถนนกว้างขวางต้นไม้ร่มรื่นและถนนสะอาดไม่มีเศษกระดาษแม้แต่แผ่น
สะอาด ใช่
โอ้
เดียว
แปลกมากเลยอ่ะ
จริงๆจริงๆ
ไม่เพราะคุณบรรหารเขาฝึกเอาไว้
จริง
พี่ไปตลาดสุพรรณ
ครับ
เราก็ไปชมเขาเนาะโอ้แม่ค้าตลาดที่นี่สะอาดมากเลยเขาตอบว่าไงรู้ป่ะ
อ่าเขาว่า
โอ้ยอาจารย์ว่าสะอาดเหรอคะนี่ถ้าเกิดท่านมานี่ยังไม่สะอาด
<laughs> ท่านมานี่ขนาดเป็นถึงอดีตนายกไปแล้วนะ
คือเราเนี่ยเรามองว่าสะอาดแล้ว
เออ อืมสำหรับการเดิน
อ่า
แต่แม่ค้าเขาบอกว่าโอ้ยถ้าอาจารย์ว่าสะอาดที่ถ้าเกิดท่านมานี่ยังไม่สะอาดนะคะ
ตลาดของเรา อืม
แต่ดีครับ
เขาบอกว่าถ้าถ้าเกิดท่านเห็นขยะท่านสั่งให้จอดรถแล้วท่านลงไปเก็บ
ดีนะต่อให้ท่านไม่อยู่แล้วอย่างไรแล้วคนในพื้นที่ก็รักแล้วก็ทำในวัฒนธรรม
มันกลายเป็นวัฒนธรรมแล้วค่ะ
โอ
เป็นนิสัย
มันเป็นวัฒนธรรมแล้ว
้ สืบทอดต่อกันได้อย่าง
เออ
นะอ่ะ
นี้นะอืม
เสร็จแล้วเนี่ย เราพูดถึงสุพรรณ
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องวัดเราพูดถึงวัดป่า นะคะเลไร
วัดป่าเลไลวัดไผ่โรงวัว
แต่ทีนี้มีอยู่วัดหนึ่ง ที่เขาจัดงานแล้วมีคนไปกันเยอะ งานอะไรคะที่คนไปเยอะ ที่สุพรรณ
ถนน ถนนคนเดินเหรอ
งานทิ้งกระจาด
ทิ้งกระจาด
ทิ้งกระจาด
นะ
เออผมจำได้ไม่เรียกว่าเทกระจาด
อย่าใช้เทกระจาดเทกระจาดนั้นลดความนะ
ถ้า เออท่านท่านผู้ชมแนะแนะนำมา
หลายคนยังพูดเทกระจาดอยู่นะ
ผมเคยพูดด้วยแหละคำนี้
ถ้าเทกระจาดมันแปลว่ารถคว่ำแล้วตายกันเยอะ
<laughs> เออมันคือเทกระจาด
ประเพณีทิ้งกระจาด
แต่ทิ้งกระจาดนี่เป็นงานบุญงาน
เลยเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ทาน
เทกระจาดนี่อย่างนี้เลยเทกระจาดเลย
ทิ้งกระจาด
<laughs> ทิ้งเลยทิ้งกระจาด
อ่ะก็มีคนชอบไป
อ่ะ
เออ
นะคะ
งานทิ้งกระจาดครับ
แล้วก็มีอีกวัดหนึ่งหลายคนเขาก็ไปกันแต่เวลาไปนี้ก็ต้องใส่วิก
อืม
ใส่หมวกบังหน้า
อืม ครับ
ใส่แว่นตาดำ
วัดแควัดกุมารทองสุพรรณบุรีเนี่ย
วัดแคใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
ใช่ใช่ อยู่รั้วใหญ่ผมกำลังอ่านประวัติอยู่เมื่อกี้นี้
อ่า
อุ้ย
ศูนย์ราชการสุพรรณบุรี
เนี่ยเป็น dark tourism
แล้วก็ทำเนี่ยผมกำลังติดใจเรื่องวัดเมื่อกี้เนี่ยคือปกติวัดจะจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศให้ดวงวิญญาณทารกทุกปี
อะฮะ
อ่าก็เป็นการล้างกรรมไง
เออ
อ๋
สำหรับผู้ชายผู้หญิงที่จัดการ
แล้ว
อ
ให้มีแทมแท้ง
คนกรุงเทพคนจังหวัดใกล้เคียงตั้งแต่วัยเนี่ยสาวรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ถึงวัยกลางคนก็ไปกันเป็นประจ
อืม
คนที่ไปคือคนที่เคยทำแท้ง
ำเนี่ยเจ้าอาวาสบอกว่าเพื่อช่วยรักษาและบรรเทาจิตใจให้แก่ผู้ที่เคยทำผิดพลาดตั้งใจหรือจะไม่ตั้งใจก็ตาม
อืม อืม
ทำแท้งเป็นกรรมหนักฆ่าชีวิตเป็นแผลใจที่ไม่อาจลบเลือนได้
อ่านี่เห็นไหมก็ถือเป็นกุศลใช่ไหม
ใช่
ที่วัดแคตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมือง
ทำแท้งนี่
อ่า
สุพรรณบุรี
อ๋ออยู่อำเภอเมืองนะ
เพราะฉะนั้นหลายคนที่ดูอาจจะบอกว่าไม่เคย้ไปชีวิตมีกรรมอยู่ทุกวันนี้เอาไปล้างกรรมกันหน่อย
โอ ครับ
เออไปไปไป
ก็ต้องคอยสืบดูว่าเขาไปเมื่อไหร่ตอนไหนอย่างไร
เขามีงานเป็นงานประจำปีล้างกรรมมีไหมเห็นไหมนะฮะ
เออหาวิกซะ นะหาแว่นตาดำซะ
คืออำพรางไม่ให้ไม่ให้คนอื่น
คนจับได้นะ
จับได้
ยิ่งหน้านี้หน้าโควิดอะดีจังเลย
ใส่แมสด้วย
ใส่แมสไปเลย
เออไปเลย
ใส่หมวกด้วย
ใส่เสื้อแขน
เออ
เออ
ยาวนะแว่นตาอย่างนี้นะ
อ่า
อืมอืม
อืม
อ่ะทีนี้เปิดศูนย์ราชการ
ได้ได้ได้
อ่า
สุพรรณบุรีมีอะไร
ศูนย์ราชการมันเป็นที่เที่ยวเหรอครับศูนย์ราชการ
นั่นน่ะสิฮะ
อ๋อ
จังหวัดเนี่ย
มีมันมีเรื่องให้เที่ยวสิถึงบอกให้ไปอ่ะ
ศูนย์ราชการสุพรรณบุรี
มีหอเกียรติยศของคุณบรรหาร
ก็มี อ๋อเขาเขาเรียกว่าเป็นการพิพิธภัณฑ์เพื่อจะ
คือเล่าเรื่องของคุณบรรหาร
คุณูปการของบุคคลสำคัญ
อ่า
ที่ทำคุณงามความดีให้แก่จังหวัด
อ่า
ใช่ไหม
และก็มีโรงมีโรงละครแห่งชาติ
อ๋อ
คือเรารู้จักโรงละครแห่งชาติที่กรุงเทพกันใช่ไหมคะ
อยู่ที่สุพรรณบุรี ฮะ
แต่เรารู้ไหมว่าโรงละครแห่งชาติที่โคราชก็มี ที่เชียงใหม่ก็มี
อื
และที่สุพรรณก็มี
ม
เขาเป็นโรงละครแห่งชาติภาคตะวันตกเลยนะครับ
ใช่แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรแต่สมัยคุณบรรหารยังมีชีวิตอยู่นั้นพี่เอาการแสดงไปแสดงที่นั่นค่ะ
อืม
อืม
เออ
เป็นการแสดงเกี่ยวกับอะไรฮะเวลาเรานำเสนอ
อ๋อละครละครทอล์กโชว์ของพี่เดี่ยวไมโครโฟนค่ะ
อ๋อได้หมดเลย อ๋อ
อ่า
อ่า
นึกว่าแบบเป็นเฉพาะอะไรอย่างงี้คือหมายถึงว่าเป็นแบบฟรีสไตล์ได้เลยอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ก็แล้วแต่ว่าเราจะมีรายการอะไรก็ได้อย่างงี้
อ๋อครับอืมอืม
ที่นั่นนะอย่างเช่นถ้าเกิดวันครอบครูเนี่ยเขาก็ไปทำที่นั่นกัน
นี่เขาจัดงานไหว้ครูดนตรีโลก
อืม
อ่าเขาเรียกครอบครู
เลยจัดขึ้นที่นั่นนะครับ
อ่าเห็นไหม
อืม
เนี่ยทุกปี
เขาถึงได้เมืองเขาถึงได้เป็นเมืองครีเอทีฟทางด้านดนตรีไง
อ่า
เพราะว่าคนแต่งเพลงเขาก็เยอะ
อืม
คนร้องเพลงลูกทุ่งเขาก็เยอะคนร้องเพลงพื้นบ้าน่เขาก็เยอะใช่
ใช
อืม
ไหมคะ นักร้องดังๆเนี่ย มาจากสุพรรณบุรีทั้งนั้นแหละ
จะต้องกลับไปมีทั้งร่วมสมัยลูกทุ่งลูกกรุงดนตรีไทย
พี่ถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากจะเสนอแนะว่าสุพรรณบุรีนะคะ จัดงานมหกรรมที่โรงละครไปเรื่อยๆแล้วกันรอบนี้ลูกทุ่งรอบนี้เพลงพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่งั้นก็มีการจัดทำเวิร์กช็อปให้เด็กมาเรียนร้องเพลงอาจจะร้องเพลงลูกทุ่งอาจจะมาร้องเพลง
อืม อืม
พื้นบ้านเพื่อจะอนุรักษ์ไว้นะเพลงฉ่อยเพลงลำตัดเพลงอีแซวซึ่งเด็กสมัยใหม่เนี่ยทำกันไม่ค่อยจะได้แล้ว
เออถ้าไปที่นั่นเนี่ยถ้านึกถึงลำตัดเนี่ยเราก็จะนึกถึงอะไรนะแม่ขวัญจิตศรีประจัน
ขวัญจิตศรีประจัน
อ่า
เขามีร้านอาหารด้วยนะ
และแต่ตอนนี้เนี่ยผมเห็นรุ่น
รุ่นลูก
ลูกรุ่นหลานอ่ะเออเขาก็มาเล่นมาขับเฮมาอะไรเงี้ยเล่นเป็นดนตรีเป็นวัฒนธรรมก็ยังมีกันอยู่
รุ่นลูก เล่นแล้ว
ลำตัดลำตัดลำตัวลำตัดเฮงซุยก็มาเล่นให้ดู
นะครับ เออเขามาคิดไวจังเลยอ่ะเหมือนเล่นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกเขาด้น
ด้นสด
ด้นเหรอ
เขาด้นสดกันได้
จำอวดป่ะจำอวดมาลักษณะคล้ายๆอย่างนี้มา
จำอวนนี่คือการเล่นตลกหน้าม่าน
แต่โอนมีตลกด้วย
อ๋อบางทีก็เป็นอย่างเงี้ยจำอวดด้วยอ่ะ
ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยลำตัดเนี่ยเขาจะร้องให้ตลกและมักจะสองแง่สองง่าม
อืม อืมชอบใช่ให้คน
อ่าใช่ใช่ใช่
หัวเราะ
<laughs> อ่า ซึ่งเมื่อก่อนคนที่ดังมากนั้นเป็นมุสลิมนะคะ
อ่ะ
ครับ
ชื่ออะไร
หวังเตะ
อืม
อ่าเขาเป็นมุสลิมแล้ว
นี่หวังเตะ
คุณลุงหวังเต๊ะนะฮะ
ก็ร้องเพลง ลำตัดเก่งมากค่ะ
อ่าล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีช่วงหน้ากลับมาครับ
เออ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สนับสนุนโดย The New m i X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
มาสู่ช่วงที่สองของเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับ ยังอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีหมดหรือยังครับเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยสุพรรณบุรีนะพี่บอกได้เลยว่าถ้าไปเนี่ยนะครับ
อู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เขามีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่ very rich คือหมายความว่าเขามั่งคั่งมากเลยทีเดียว
อืม
เอางี้แค่ตลาดโบราณเขาเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งแห่ง
อืม
ที่สามชุกก็มี
สามชุกมีตลาดร้อยปี
ตลาดร้อยป
ศรีปีระจันก็มี
สามชุก ศรีประจันตลาดใช่
ใช่
นะคะ
อืม
ร้านอาหารอร่อยเขาก็เยอะ
อ่า
นะครับ และถ้าเกิดขากลับมาเนี่ยอย่าขับเร็วนะ
เพราะจะเลยร้านขายกระจับ หรือยังไง
ไม่ใช่ร้านกระจับนั่นอยู่ข้างในแล้ว ข้างทางเขาจะมีคนขายกุ้งสดสด
อ๋อกุ้ง
อ๋อ
กุ้ง
อืม
ใช่ใช่ใช่
แม่น้ำตัวใหญ่ๆเนี่ยอยู่ริมทางโดยตลอดเลย
กุ้งสด อืม
อืมอืม
และเมื่อเราซื้อถ้ามีเวลา รอแป๊บหนึ่งเขาย่างให้
ให้เขาเผาให้เลย อร่อยฉ่ำ
อืมแล้วก็ฉ่ำอยู่ในรถเลย
โอ้โห
โอ้เพราะว่าเขาแถมน้ำ
นั่งตรงนั้นนั่งกินก่อน
<laughs>
เขาแถมน้ำจิ้มอยู่แล
ก็ได้ ใช
โอ้โห่เสร็จเรียบร้อยอร่อยเหาะอยู่ในซี
้ว ถ้าไปกับ
อยู่ในรถนั่นแหละ
ฟงซีฟู้ดในรถ
คนถ้าไปคนอื่นพี่ไม่แน่ใจถ้าไปกับต๊อบพี่คิดว่าหมดก่อนถึงบ้าน
เพลินๆไป
<laughs> เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว
หมดตรงนี้ข้างหน้ายังได้อยู่รอเผาใหม่
ใช่ใช่
รอเผาใหม่
ไปอีก
เผาเผาเจ้านี้ต๊อบกินหมดเอาไปเดี๋ยวอีกเจ้าหนึ่งค่อยเผา
ไปเรื่อยๆไปอีกเจ้าเจ้าหน้า
<laughs> เออเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
เออนี่ไง
ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
เอ๊ะจังหวัดนี้เยอะจังเลยนะ
เนี่ย พี่คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะเวลาพี่สอนท่องเที่ยวเนี่ยถ้าจะเอาเด็กลงพื้นที่เนี่ยพี่คิดว่าการลงพื้นที่ที่สุพรรณเนี่ยดีมาก
อืม
นะครับ
วัฒนธรรมเนาะประเพณีอาหารนี่เนาะ
ตอนที่มีการแข่งขันเอเชียนเกมตอนนั้นคุณบรรหารเป็นนายกรัฐมนตรี สุพรรณเป็นหนึ่งในพื้นที่ ที่ใช้เป็นสนามแข่งขันเพราะที่สุพรรณมีโรงเรียนพละ
อืม อื
ใช่โรงเรียนพละโรงเรียนกีฬา
ม
นะคะ
สุพรรณบุรีอืม
แล้วหลังจากที่เขาสร้างบ้านพักนักกีฬา
อืมอืม
ที่ไปพักอยู่ที่นั่น
ครับ
พอหลังจากเอเชียนเกมจบลงที่นั่นกลายเป็นอะไรรู้ไหม
หมู่บ้าน เอ้าว่านักกีฬาแล้วเป็นไร
กลายเป็นโรงแรมค่ะ
โรงแรมให้
อ๋อเป็นโรงแรมเหรอ
ก็มันเป็นห้องพักอ่ะ
อ๋อเป็นห้องหลายๆห้องที่ทำไว้สำหรับนักกีฬาตอนนั้น
ใช่ก็ทำเป็นโรงแรม
อ๋อ
แล้วโรงแรมนี้นอกเหนือจากจะรับแขกแล้วอะไรแล้วยังมีประโยชน์ทางด้านการศึกษายังไงใครรู้ไหมคะ
การศึกษาเหรอ
อ่า
หมายถึงว่าเป็นที่เรียนรู้ของเด็กโรงแรม
ใช่ของใคร
สถาบันไหนเนี่ย
มหาลัยเกษตรค่ะ
อ๋อเหรอ
มหาลัยเกษตรเปิด
เกษตรใช้
ธุรกิจโรงแรมก็ไปใช้โรงแรมที่สุพรรณบุรีเป็นที่ฝึกงานสำหรับเด็กและเด็กที่เรียนที่นั่นเนี่ยเวลาจบรับปริญญาบัตรจากมหาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อ โอ้
เห็นไหม นี่คือ
คุ้มค่ามาก
ต้องเรียกว่าเป็นวิสัยทัศน์ของคุณบรรหารอย่างแท้จริง
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็โรงเรียนซึ่งอยู่ในสุพรรณเนี่ยชื่อโรงเรียนบรรหารแจ่มใส
บรรหารแจ่มใสใช่ครับ
ท่านเล่าพี่ฟังว่าตอนแรกตอนท่านไปหาเสียงคนคิดว่าท่านชื่อบรรหารนามสกุลแจ่มใส
แจ่มใส
เพราะบรรหารแจ่มใสบรรหารแจ่มใสบรรหารแจ่มใส
เออเออเออที่มีมีที่มาไหมยังไงฮะทำไมถึงเป็นบรรหาร
หลายสาขาเลยทีเดียว
เอาก็คือสุผองสองผัวเมียไง
แจ่มใส อ๋อคุณบรรหารแล้วก็คุณหญิงแจ่มใส
คุณหญิงแจ่มใสศิลปอาช
ใช่
อ่
า
แต่ในพอมันบอกว่าแจ่มโรงเรียนบรรหารแจ่มใสอะไรเงี้ย
า
อืม
เออนึกว่าบรรหารนามสกุลแจ่มใส
นามสกุลแจ่มใสอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเติบโตได้เนี่ยด้วยความกตัญญูรู้คุณแผ่นดินของคุณบรรหาร
เออเยอะนะจังหวัดนี้ อืม
แต่ต้องบอกตระกูลนี้ครอบครัวศิลปะอาชาเนี่ยเขารักรักจังหวัดเขามากเหมือนเป็น
มันมีความเป็นมาตอบ
เขาเรียกอะไรเนาะเป็นผูกพันมากเลยนะ
มันมีความเป็นมาก่อนที่ท่านจะมาทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพท่านเป็นคนสุพรรณ
เออเขาอุทิศตนทั้งครอบครัว
แล้วท่านก็มีการตั้งปณิธานว่า ท่านจะเข้ามาทำมาหากินในกรุงเทพและถ้าแม้นท่านร่ำรวยท่านจะกลับมาทำนุบำรุงสุพรรณบุรีและด้วยความกตัญญู และความซื่อสัตย์กับปณิธานท่านทำจริง
อืม
ถนนหนทาง นะครับ วัดวาอารามแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นที่เราพูดมาแล้วบึงฉวากก็ดีพิพิธภัณฑ์ บังกรก็ดีการทำศูนย์ราชการ
อืม
ซึ่งมีโรงละครแห่งชาติอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ได้เห็นเลยว่าสุพรรณบุรีมีความเจริญรุ่งเรืองมากมันต้องเป็นทั้งความสามารถและเป็นทั้งวิสัยทัศน์ของคนที่เป็นผู้นำท้องถิ่นค่ะ
อื ม ผมกำลังจะมองว่าพอหัวแถวเขาทำอย่างต่อเนื่องมาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคนในจังหวัดเนี่ยเดินตามทางที่วางเอาไว้อย่างแบบอย่างดีเลย
ถูกต้องมันเรียกว่ามันเป็นวัฒนธรรม
อืม
อืมโดยที่แบบ
มันเป็นวัฒนธรรมที่คนสุพรรณมองเห็นว่า ต้องทำให้เมืองของตัวเองนั้นสะอาดสะอ้าน
อืม
ต้องให้ทำให้เมืองของตัวเองนั้นเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ที่คนอยากจะมาเยือนต้องทำให้คนของตัวเองนั้นเมื่อคนเข้ามาแล้วมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นทำอย่างมากมายแล้วทำให้เวลาชวนไปสุพรรณเนี่ย
อืม
ถ้าคนถามไปทำไมโอ้โหมันมีคำตอบที่ทำให้เหรอเหรอเหรอ
อืม ใช่ จะไปอำเภอไหนแล้วว่ามาอย่างนี้จะพูดให้ฟัง
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม สมมติเราบอกไปตลาดโบราณบ้างไป
อืม
บึงฉวากบ้างไปพิพิธภัณฑ์บ้างไปกินอาหารอร่อยบ้าง
อืม
อืม
ไปดูอะไรนะไปดูควายบ้างเนี่ยนะคะ
ครบเลยนะ
อ่าพอไปดูเสร็จไปเที่ยวเสร็จปุ๊บก็ได้เวลาหาของฝากถ้าหาของฝากสุพรรณก็จะนึกถึง
อืม
เอาสาลี่อย่างเดียวเลยแหละ
สาลี่ อย่างเดียวเลยเหรอเขามีอย่าง
หลายรส
มันมีหลายรสไง
อื่นเดี๋ยวนี้เขาเห็น มีกะละแมลำไย มีขนมชั้น
คือถ้าถ้าต๊อบไม่ซื้ออย่างอื่นมาฝากจะไม่โดนบ่น
แต่ถ้า
แต่ถ้าไม่ซื้อสาลี่
ซื้อสาลี่
สาลี่
โดนบ่น
<chuckles> สาลี่ต้องที่นี่นะ
เหมือนเหมือนเหมือนต๊อบไปหัวหินนะ
อ่าถ้าไม่ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงป้าเจีย
แล้วต๊อบไม่ซื้อข้าวเหนียวแม่เจือมาเนี่ยก็โกรธกัน ใช่ไหมคะ
<laughs> ดีนะว่าซื้อมาไปถูกด้วย
<laughs> ถ้าเกิดไม่ซื้อมาโกรธกันหรือถ้าเกิดใครไปสุพรรณ
อ่า
แล้วกลับมาไม่มีสาลี่ก็ต้องโกรธกัน
เออ
ใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่
มันแสดงถึงสัญลักษณ์นี่เนาะ
คือคนทั่วไปรู้แต่
อืม
อันนี้สองคนที่รู้แล้วนะเพราะหลายคนไม่รู้คือกุ้ง
อืม <chuckles> เอาแล้วไง
ใช่กุ้งกุ้ง
โอ้ยเอาแล้วไง
จริงๆผมก็ไปซื้ออยู่นะ
แม่น้ำด้วยใช่ไหม
เป็นกุ้งแม่น
เอา
กุ้ง้
ำ
แม่น้ำด้วยโอ้ย
แม่น้ำ กุ้งแม่น้ำจริงๆมัน
แต่ราคาไม่แพงเลย
ตัวอะไร
มันขายเหมือนกันเกือบทุกร้าน
เออแต่ที่นี่ราคาก็ไม่แพงจริงนะ
ไม่แพง
ไม่แพง
เนื้อเขาแบบโอ้โห
อิ่มเลย
มันหัวกุ้งนี่
เออสองโลนี่อิ่มแล้ว
คือกิโลกิโลไม่ถึงพันแต่ได้ตั้งหลายตัวแต่ตอนถ้าเกิดตอนไปกินตามร้านเนี่ย
อืม
ตัวเดียวปลาเข้าไปสามร้อยสี่ร้อย
ใช่
ตัวเดียวเลยนะ
ใช่
แต่นี่เป็นกิโล
ใช่
อืม
เออ
แล้วเขาก็ย่างให้ด้วยแล้วก็เสร็จแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วย
พร้อมเสร็จเลยพร้อมสับสับ
อย่างนี้เป็นต้น
ไม่น่าจะมาถึงกรุงเทพได้ถ้าอยู่กับท็อปเนี่ย คงจะ
ก็หมดร้านนี้ไปต่อร้านหน้าไง
มันก็เอาอย่างน้อยที่สุดเนี่ยร้านสุดท้ายไม่กินได้ไหม
ร้านสุดท้ายไม่กินได้ไหม
เออแล้วสุดท้ายมันเออไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายไปซื้อที่อื่น
ฮะไม่กินร้านซื้อร้านนี้ก็ให้ต๊อบกินไปเรื่อยๆ
อ่า ไปเรื่อย
พอหมดเอาเราจอดอีกร้านหนึ่งไปเรื่อยๆ
เคยนะ
ๆพอมันเข้าปทุมเนี่ยมันจะหมดแล้วนะ
พอถึงร้านสุดท้ายไม่พอถึงร้านสุดท้ายต๊อบถึงปทุมแล้ว
<laughs> พอเข้าปทุมเนี่ยไม่มีแล้วนะ
มันไม่มีนะเพราะฉะนั้นล็อตนี้ไม่ให้กินนะ
สุดท้ายบอกว่า ทำไงดีเดี๋ยวไปซื้อกรุงเทพแล้วกันแพงหน่อยไม่ว่ากัน
เผาเผาถือฝากไปก่อน
<laughs> ใช่ใช่
นี่คือนี่คือจังหวัด
<laughs> เออ
เออ
โอ้จังหวัดนี้เยอะจริงเนาะน่า
สุพรรณบุรี
อืมอืมอืม
สนใจมากเนาะ
จริงคือมันอยู่ใกล้กรุงเทพแล้วพิพิธภัณฑ์แล้วก็ทรัพยากรการท่องเที่ยวของเขามีเสน่ห์น่าสนใจอย่างมาก
ครับ
อืมแล้วประเด็นคือถ้าเกิดเราฟังแบบนี้เนี่ยหมายถึงว่าการท่องเที่ยวสามารถที่จะเที่ยวได้ทุกอำเภอของจังหวัดนี้ด้วยนะ
อ่ะถูกต้องถูกต้องบางปลามาศรีประจันสามชุกอะไรต่างๆอำเภอเมืองสองพี่แล้วก็อำเภอสองพี่น้อง
อืม สองพี่น้องนี่นะ
อืมนี่เลยนะ
แต่ถ้าเกิดไปถ้าขยันนะ ต่อไปนครปฐมก็ได้
อ่า
อืม
แล้วก็ต่อไปอ่างทองก็ได้
อ่าใช่
ใช่ใช่
เพราะเส้นทางที่คุณมหาทำไว้ตั้งแต่
ชัยนาทก็ได้
บางบัวทองนะคะยาวถึงนครสวรรค์นะคะ
โอ
อืม้
จริงเชื่อมต่อสี่จังหวัด
นี่ไงเห็นไหมฮะ
ใช่
ได้
ไปอ่างทองไปชัยนาท
นะ
อืม
ไปอุทัยแล้วก็ไปนครสวรรค์
ไม่ใช่
อืม
เห็นไหม
โอ้โหเยอะมากมานี่แหละฮะเมืองอู่ทอง
เอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเรา พักกันสักครู่นึงก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับมาช่วงสุดท้ายของเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับ มาทิ้งท้ายกันหน่อยครับ จังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม แล้วมีอะไรอื่นๆอีกครับ
มีอีกหนึ่งจังหวัดอยู่ในมณฑลนี้เดี๋ยวให้การบ้านไว้
นั่นคือ
รอบหน้าไปหามา
ตอบรอบนี้เลยได้ไหม
ฮะ
ตอบรอบนี้เลยได้ไหมมั่นใจ
ฮะ ว่าอะไร
สมุทร
ไม่จังหวัดนะพี่จะบอกให้แต่ให้ไป
อ้าวอ้าวเหรอโอ้
จะให้ไปทำการบ้านว่าถ้าไปเมือง
ก็นึกว่าจะตอบแบบง่ายๆ
ถ้าไปเมืองนี้
เออ
จะรีบตอบเลยสมุทรสาคร
เนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหน อ่าสมุทรสาครอยู่ในมณฑลนครชัยศรีเพราะฉะนั้นรอบหน้าที่จะทำรายการกรุณาทำการบ้านมาทั้งสองคน
อ่า เอาแล้ว
ว่าเมื่อไปสมุทรสาครแล้วเนี่ย
อ่า
จะไปไหน อย่างน้อยที่สุดก็ต้องร้องเพลงได้เพลงหนึ่งแหละ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
มหาชัยหรือจะไกลกว่าท่าฉลอม้
โอ ยไปยุคนั้นเลย
อ่า
บ้านของผีถ้ำนาถ้ำนาก็พอแล้ว
โอ้เอาฮะ
อ่ะ
แต่ต้องบอกว่าไปที่สมุทรสาครเนี่ยจะไปที่ไหนอย่างไร
อ่า
อ่าแล้วถ้าไปที่นี่จะซื้อของฝากถ้าเกิดขาดตรงนี้ก็โกรธกันนะ
เอาอีกแล้ว
เราช่องวัดเจด
เอ้ยสมุด อ๋ออ๋อ
อ๋อ โอเคโอเค
นึกว่าจะซื้อหอยหลอด
หอยหลอดไปดูนู่น
อยู่โน่นสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
เลยไป
โอ้ย
ก็ได้ไง
นิดนึง เอาล่ะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วนะครับเรารู้จักทางมณฑลนครชัยศรีกันไปนะครับนครปฐมสุพรรณบุรีนะฮะสัปดาห์หน้าเรามาต่อกันที่จังหวัดสมุทรสาครจะมีอะไรนั้นนะครับติดตามกันผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์ครับ
อืม ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ